นกเอี้ยง ตื่นได้แล้วลูก เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย เงินแม่วางไว้หลังตู้แล้วนะลูก
จ้ะแม่
เอาเงินไปโรงเรียนนะคะ
ยายทำไมยายมีตังค์เก็บเยอะจังเลย
เดินไปเมื่อไหร่จะถึงจะนกเอี้ยง
อร่อยนะ
ก็ได้อยู่นะแก แกลองใส่ดู
หนูกลับมาแล้วจ้ะแม่
เป็นไงบ้างลูก
ทำไมเราต้องออมเงินทุกวันด้วยจ้ะแม่
ถ้าเรารู้จักออมตั้งแต่ยังเด็ก ในอนาคต เงินนี้จะไม่ทำให้เราลำบากในวัยชรานะลูก เหมือนตอนนี้แม่ก็ออมเงินไว้กับกอช แล้วในอนาคต เงินนี้จะเป็นเงินบำนาญของแม่ ที่เก็บไว้ให้ลูกยังไงล่ะจ๊ะ แม่ภูมิใจนะที่ลูกรู้จักเก็บออม
อย่าลืมออมนะจ๊ะ